ช่วงแรกข่าวช่วงหลัง spoil หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เสิร์ฟความรู้ก้าวย่างสู่ฤดูร้อนแล้ว ฝุ่นก็ตลบอบอวล A I ก็ร้อนแรงไม่หยุด มาขอชวนร่วมกิจกรรมผ่านการ Live สด ผ่าน Page Facebook ของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus หัวข้อ คู่จิ้นคู่ใหม่ A I กับมนุษย์สู่เส้นชัย Digital Featuring Number สี่ จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป มาอัปเดต Trend A I ที่ยังพาเหรดออกมาทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อนำไปใช้ในการประกวด รวมถึงการใช้ในการทำงาน การศึกษา และชีวิตประจำวันร่วมด้วย สำคัญสุด คุณจะได้ทราบว่า เงินรางวัลในการประกวด หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus Contest Number สี่ Digital Featuring เพริศพริ้งกับ A I ความคิดมนุษย์และ A I หัวใจ Digital ในครั้งนี้ ผู้ชนะเลิศจะได้รับจำนวนเท่าใด ตอบทุกข้อสงสัย วิธีการส่งเงื่อนไขต่างๆ และส่งได้ถึงวันไหน จะถ่ายทอดสดผ่าน Page Facebook หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กดติดตามกันได้ก่อนได้ที่
เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอ บี หนึ่ง สี่ หนึ่งสี่ มาร่วมฟัง Live สดกับทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ spoil หน่อย ยังไม่บอกว่าเป็นเว็บอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปิดหน้าเว็บนี้ แล้วก็จริงๆเล่นบน iPhone Android ก็น่าจะได้เนาะ อ่า นี่ผมใช้ เอ็น วี ดี เอ นะ
H button
อ่า
บัต button
อันนี้คือเป็นชื่อเสียงคน
Color button Echo button
แต่ชื่อเสียงภาษาอังกฤษเนี่ย แต่เขาพูดภาษาไทยได้นะ
Fable button
และเราก็ สามารถที่จะ
O if not one but save but shimmer but work but select random voice button
Random Voice ได้ด้วย นอกจากเรื่องของเลือกเสียงแล้ว ยังสามารถ เออเขาเรียกใส่อารมณ์
Emo Teenager button
เนี่ยเนี่ย อันนี้เป็นอารมณ์แบบไหนเนาะ
Dramatic button
ดราม่า อันนี้ทำเสียงแบบดราม่า
Cheerleader button
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้ด้วย
Friendly button
หรือ friendly เป็นคน friendly ได้ด้วยนะครับผม
True Crime Buff button
อ่า อันนี้ calm อบอุ่นเหรอ
Generate new list of with button
หรือว่าให้เขา generate อารมณ์ใส่ลงไปให้ได้ด้วย ซึ่งผมลองเอ่อใส่ไปแล้ว คือพูดง่ายๆครับ เราแค่ไปใส่ข้อความ
Edit Edit Multi-line หนึ่งสี่หนึ่งสี่ห้าเสิร์ฟความรู้ก้าวย่างสู่ฤดูร้อน
อ่าเนี่ยครับ ที่คุณได้ฟังตอนต้นเนี่ยก็คือข้อความเมื่อกี้เนี่ย ผมแค่ใส่ข้อความเลือกว่าจะใช้เสียงไหนอารมณ์ไหน แล้วก็ไปที่ด้านล่างสุด
Out of edit content info and mark button play
ปุ่ม play ครับ กด play ฟังได้เลย หรือกดลูกศรขึ้น
But button download
ดาวน์โหลดก็ได้ อืม
But button play
อ่ะ play play ลองกด play เนี่ย ปึ้ม
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เสิร์ฟความรู้ก้าวย่างสู่ฤดูร้อนแล้ว ฝุ่นก็ตลบอบอวล
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย spacebar ก็หยุดนะครับผม แล้วก็ผมอยากเปลี่ยนคำเนี่ยมันรู้สึกผมยังไม่เคยโดนจำกัดเลยเนี่ย
เมนแดนมาร์ค
อ่ะ ผมมาที่ช่อง
แปดร้อยสี่เก้า
อ่า
ไทยวงอังกฤษวงเล็บเปิด
อ่า ผมลบทิ้งนะ
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วง
พิมพ์ลงไปใหม่ว่าช่วงแรกสปอช่วง
ชอช้างเอวอแหวนงอแอรอกอไก่ขอไข่เออาร์วอแหวนช่วงแรกชอช้างเอวอแหวนงองูหอหีลอลิงไม้หันงองูสอเสือ
ช่วงแรกข่าว ช่วงหลัง spoil สอสอสระอาดีกว่า เขาจะได้อ่าน spoil
ปอปลาปออายอยักษ์
แล้วผม escape มา แล้วก็แค่ Control N
Out of edit content info landmark button play
play enter ตึ้ม เนี่ย
ช่วงแรกข่าว ช่วงหลัง spoil
เนี่ยช่วงแรกข่าวช่วงหลัง spoil คุณอาจจะไปเปลี่ยนเป็นเอ่ออย่างเช่นเปลี่ยนอารมณ์เป็นเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนอารมณ์ดูนะ
แชร์ดาวน์โหลดเมนแลนด์มาร์คทรูครามบัตบัตเฟรดี้บัตทอน
อ่า เอา friendly friendly อ่าผม spacebar ที่ friendly ผมกด Shift B ไปที่ friendly แล้ว
คอนเทนต์
มาที่ play enter ปึ้งนะครับผม
ช่วงแรกข่าว ช่วงหลัง spoil
นี่หูดูเขาเสียงอารมณ์ดีมาเลย ช่วงแรกข่าวช่วงหลัง spoil นะครับผม โอ้โห อ่ะ นี่ผมก็มา spoil ยังไม่บอกว่าเว็บไหน แต่ว่า Live สดที่เพจ Facebook หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus วันศุกร์นี้นะครับผมที่จะถึงก็ ยี่สิบแปด มีนาคมบ่าย สอง พบกัน อย่าลืมเข้ามาที่เพจ Facebook เพื่อติดตามไลฟ์ของพวกเรา นี่นี่แค่หนึ่งตัวอย่างนะ ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับผมที่คุณจะสามารถสร้างเสียงแล้วมีอารมณ์ร่วม แล้วก็นำมาใช้ได้ เพราะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม กันเลยนะครับ อืม โอเค ไป เข้าร่วมกิจกรรมกันเลยนะครับ